ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุตตา ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง